จะให้ดู เครืออ้อยช้าง เป็นเถาวัลย์ ต้นนี้มันใหญ่มากเก่าแก่มาก นู่นสูงพันต้นยางนาขึ้นไปเลย เครืออ้อยช้าง นี่ใบมันจะเล็กๆอย่างนี้นี่ มันแขนงเล็กๆ เป็นใบเล็กๆหลายใบนั่นนี่ ใบเล็กๆนี่ใบมันเนี่ยเล็กๆอย่างนี้นะ มีสรรพคุณ คดถาก็เปลือก ไปอมแก้ไอแก้เจ็บคอ นี่รอยคดถาก เครืออ้อยช้างมันจะอยู่ในป่าเขตอีสานพอมีให้เห็น